สวัสดีครับ ที่พี่แฟนเพจนี่แหละครับ ผมอยู่ในรถ Nissan Xtrail นะครับ กับจอตรงรุ่นระบบ Android นะถือว่ามาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นจอตรงรุ่น เปิดไฟหน่อยดีกว่านะ เริ่มมืด รู้สึกหน้ามืดๆ แล้วก็มีคนเดินผ่านหน้ารถเซ็นเซอร์มันก็จะร้องเพราะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ ตัวนี้เป็นจอตรงรุ่นนะฮะของ Nissan Xtrail นะครับ เป็นระบบ Android นะครับ ใส่เข้าไปเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับ คันนี้หน้าจอหลักๆเลยเป็นแบบนี้นะครับ Work นะครับ รวดเร็ว touch screen ปลายนิ้วปุ๊บปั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 ๊บเอานิ้วไปโดนอะไรนะโดนกล้องเข้าไปนะฮะ กดออกมาปั๊บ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 นะฮะ กล้องระบบเดิมกล้องเดิมยังอยู่ครบ การใช้งานยังอยู่ครบนะครับฮะแล้วก็ ออนไลน์ได้นะครับ ดู YouTube นะฮะปั๊บนี่กดเข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วเสียงดีด้วย ลำโพงเดิมๆแบบนี้ก็เสียงดีแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ เปิดนานไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์กดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ ก็ใช้งานในส่วน Google Map ได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ เมกะบางนา เห็นไหมครับ ความรวดเร็ว ความไหลลื่นนะครับ กดสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับนำทางได้อีกนะครับ แอปหลักๆ ก็ลงให้ไปครบอ๋อคันนี้มี Tuner TV ด้วยนะครับ เป็นตัว
ตรงนี้ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย
Asuka นะครับ 630 นะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนช่องที่พวงมาลัยได้นะครับ กดเปลี่ยนช่องได้นะฮะไม่ต้องใช้ที่รีโมทนะครับ ฮะ เห็นไหมฮะ เปลี่ยนช่องได้นะครับ ใช้พวงมาลัยในการเปลี่ยนช่องได้ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปไหนก็เจอรายการเดียวนะครับ ก็เลย เปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนก็มีค่าเท่ากันนะครับนะฮะ นี่เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ปรากฏ back ออกมานี่นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะฮะถ้าจะออกก็กดกากบาทออกไปนะครับ เสียงเนี่ยหายไปนะครับ ก็เล่นหนังผ่าน USB นะฮะโหลดหนังมานะครับ ใส่ USB มาเล่นได้นะครับ กด เล่นต่อจากของเดิมที่ผมค้างไว้ นะฮะนี่ volume เล่นเข้าไป นี่เห็นไหมฮะความคมชัด
ขอแสงหน่อย
นี่เห็นไหมฮะ
They're coming for you.
I'm not the one that needs to watch their back.
อันนี้เลยครับ ถือว่าครบครันนะครับนี่ปรับแสง นะครับ ก็จริงๆก็ถือว่าครบนะครับ เพราะว่าจอเนี่ยเป็นระบบ Android แล้วลูกค้าก็สามารถที่จะออนไลน์ได้ที่นำทางก็มีออฟไลน์ให้ถึง 2 ตัวนะฮะ มีทั้ง iGo แล้วก็ Sygic นะครับ ใช้ออนไลน์ได้ ฟังเพลงออนไลน์นะครับ ผมมี JOOX แล้วก็ Spotify ให้นะครับ สามารถที่จะฟังเพลงออนไลน์ได้นะครับ การตั้งค่าต่างๆก็จะเหมือน มือถือนะฮะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ต่างๆนะครับ รวมถึงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้ด้วยนะครับ แล้วก็วิทยุเดิมนะฮะ FM ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะฮะก็ยังโชว์ในส่วนของกล้องรอบคันได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถกดดู กล้องนะครับ ในมุมเดิมของตัวรถได้นะครับ กดเข้าไปนะฮะกล้องจะเปลี่ยนใช่ไหมฮะกดแล้วก็กลับมาที่ระบบเดิม จบแล้วนะครับ ถือว่าครบ นะฮะทุกการใช้งานจริงๆ ก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะอยากติดตั้งจอตรงรุ่นใน Nissan X-Trail เจ๋งๆแบบนี้นะครับก็
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักครับขอต้อนรับ
ต้องเรียนเชิญได้เลยนะครับที่ MIRAGE AUDIO นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ